รำคาญใครเคยเจออย่างนี้มั่ง เดี๋ยวทำให้ดูว่ารำคาญอะไรนะครับผม ตอนนี้คนใช้ iPhone อยู่เจอแบบผมจะแก้กันยังไง
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมเป็นกรณีที่เจอกับตัวเองและเพื่อนๆบางท่านที่มีการถามกันมาก็เลยนำมาแบ่งปันความรู้กันนะครับ กับผมสิทธิโชคบริการหมอคอม 1414 plus กันนะครับอ่ะตอนนี้ผมเปิดการตั้งค่าขึ้นมาอยู่ที่ไหนเนี่ยครอบครัว
ครอบครัวปุ่ม Wi-Fi อีที Bluetooth เปิดปุ่ม
Wi-Fi Bluetooth ผมใช้งานร่วมกับ VoiceOver นะครับผม หรือบางครั้งผมอยู่ใน Facebook อ่าน Face อยู่อ่าน Line อยู่อ่าน Messenger อยู่ แล้วเผอิญนะครับ แบบนี้ขึ้นมา
ไลน์ตอนนี้ สิทธิโชค S
โอ้ อ้าวก็มีการแจ้งเตือนขึ้นมา ซึ่งเขาก็ไปโชว์อยู่ด้านบน แล้วก็ในส่วนของตัว VoiceOver ก็อ่านการแจ้งเตือนให้เราฟังด้วย เพราะเราเปิดการใช้ iPhone อยู่นะ ผมก็ตั้งค่าต่อไป
Cellular ปุ่ม
Cellular Hotspot บุคคลการแจ้งเตือนปุ๊บเสียง
Hotspot ส่วนบุคคลการแจ้งเตือนปุ่มเสียงและการสั่นโฟกัส ปุ่ม
แล้วบางครั้ง
เวลาหน้าจอปุ่ม
ลองแตะๆบนหน้าจอแล้วปุ๊บ อ้าว
Messenger ตอนนี้ ตายชัดชัย เอี่ยมสะอาด HTTPS เครื่องหมายทับ
นี่
เครื่องหมายทับ
อันนี้มาสดเลยครับ พี่ต่ายฉัตรชัยได้ส่งลิงก์ ที่แกทำคลิป YouTube มาดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีมานะครับ แล้วก็แบ่งปันมาให้ขึ้นในสายด่วนข่าวสารความรู้ 1414 และ Tab to Read ด้วย ซึ่งแบบเนี้ยผมก็ตั้งค่าอย่างอื่นต่อดีกว่า
มอริคัมสิทธิชัยครอบครัวโหมดเครื่องบิน Wi-Fi Bluetooth เปิดปุ่ม
นี่ครอบครัวโหมดเครื่องบิน Wi-Fi ตั้งค่าต่อ แล้วลองแตะไปที่ด้านบนปุ๊บ
การแจ้งเตือน Messenger ตอนนี้
อ้าว
ตายชัดชัย เอี่ยมสะอาด HTTPS เครื่องหมายทับ
เนี่ย
เครื่องหมายทับ
ตัวการแจ้งเตือนมันไม่ยอมหายไป หลายคนบอกว่าก็โฮมออกไปสิ แต่บางครั้งเราก็ยังอยากที่จะเล่นอยู่ใน Facebook เรายังอยากที่จะเล่น LINE แล้วเดี๋ยวไปเล่นต่อ
การแจ้งเตือนปุ่มเสียง
การแจ้งเตือน
และการสั่นโฟกัส
เสียง โฟกัส
ปุ่ม เวลาหน้าจอปุ่ม
ก็ไปตั้งค่าต่างๆต่อ หรือเล่น Facebook ต่อ เล่น LINE ต่อ เล่น Messenger ต่อ กับแอปเดิมที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยยังไม่โฮมออกไป แล้วไปแตะที่ใต้แถบสถานะด้านบน
ค้นหา การแจ้งเตือน Messenger 1 นาทีที่แล้ว
เนี่ย
ตายชัดชัย เอี่ยมสะอาด
ตัวการแจ้งเตือนยังค้างอยู่ข้างบนไม่ไปไหนครับ ง่ายๆครับ เกะกะนะเขี่ยทิ้งครับ เราก็ลูบไปที่การแจ้งเตือนด้านบนครับเนี่ย
Messenger 1 นาทีที่แล้ว ตายชัดชัย เอี่ยมสะอาด HTTPS เครื่องหมายทับ เครื่องหมายทับ
เจออย่างนี้ปุ๊บ1นิ้วปัดขึ้นหรือ1นิ้วปัดลง
เพิ่มเติม
เนี่ยไปเพิ่มเติม
ปิดทิ้ง
ปิดทิ้งมีคำว่าปิดทิ้งเนี่ยคือถ้าคุณใช้งาน voice over นะครับปัดขึ้น หรือปัดลง
เพิ่มเติม ปิดทิ้ง
หาคำว่าปิดทิ้งพอเจอปิดทิ้งแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
15:39 นาทีรายการบนแบตฐานะเสียง
เรียบร้อยครับเนี่ย
และการสั่น โฟกัส ปุ่ม เวลาหน้าจอปุ่ม
ก็ มาที่ Facebook หรือมา LINE หรือผมอยู่ที่การตั้งค่าเนี่ยใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมแล้วลูบไปที่ด้านบน
บลูทูธ เปิด ปุ่ม
อ้าวเนี่ย
ค้นหา การตั้งค่า หัวข้อ
โอ้โหนี่ส่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งเพราะอีกเครื่องหนึ่งของผมก็อันนี้เสียงจากคุณได้ยินจาก Android นะอ่ะก็เท่ากับว่าตอนนี้การแจ้งเตือนที่ขึ้นมาขวางอยู่ตรงนี้ ไม่รำคาญจิตใจผมอีกแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะไปดูดมานะครับพี่ต่ายครับ แล้วก็เอาขึ้นให้เพื่อนๆติดตามในสายด่วนข่าวสารความรู้ 1414 แล้วก็ Tap to Read โอ้โห ผมเตรียมไว้ว่าตัวเองจะส่งไลน์หาตัวเอง แล้วก็จะเขี่ยปิดทิ้ง แต่พี่ต่ายส่งมาแบบสดๆ โดยที่ผมไม่รู้ตัวก็เลยได้ทำคอนเทนต์นี้กันเลยครับรำคาญนักก็แตะที่การแจ้งเตือนด้านบน มันไม่ยอมหายไปดีนัก ไม่ยอมหายไปก็ 1 นิ้วปัดขึ้นหรือปัดลงแล้วเจอคำว่าปิดทิ้งแล้ว 1 นิ้วเคาะ2ครั้ง ปิดทิ้งไปเลยนะครับผม ใครที่เป็นแบบนี้ทำแบบนี้ได้ง่ายไหมถ้าง่ายอย่าลืมกดถูกใจบอกต่อกับเพื่อนๆด้วยนะครับขอบอันนี้เหมือนพี่ฮวกเลยนะอย่าลืมกดถูกใจชอบไหมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ได้โอเคครับไปแล้วอุ้ยสวัสดีครับผมกับบริการหมอคอม1414พครับสวัสดีครับผม